สวัสดีค่ะนักเรียนป .5 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแปลงเศษส่วนให้เป็นทศนิยมต่อนะคะ ปกติแล้วเวลาเราแปลงเศษส่วนให้เป็นทศนิยมเนี่ย เราต้องแปลงให้ส่วนของเราก็คือตัวข้างล่างถูกไหมเป็น 10 เป็น100หรือไม่ก็เป็นพันถูกไหมคะ ถูกไหมอ่ะคราวนี้ส่วนของเราเนี่ยเป็น200หนูว่าทำเป็น10เป็น100หรือเป็นพันดี วันนี้ครูเลือกทำเป็นพัน 1,000 นะคะ เพราะว่า10ของเราเนี่ยมันเป็นไง มันน้อยกว่า200 100แล้วก็น้อยกว่า200ถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำเป็น 1,000 ลอกโจทย์มาเลยค่ะ24ส่วน200เท่ากับ24ส่วนเขียนยาวๆค่ะ200คราวนี้หนูต้องหาว่าเลข200ของหนูเนี่ยคูณกับเลขอะไรได้พัน หนูต้องลองทดในกระดาษทด สมมุติครูลองเอา200ไปคูณ4 4คูณ0ได้0 4คูณ0ได้0 4คูณ2ได้8ได้แค่เท่าไหร่เอง800แสดงว่าเลขที่เอามาคูณ200เขาต้องมากกว่า4ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครูเปลี่ยนไม่เอาเลข4ละ ลองเลข5 5คูณ0ได้0 5คูณ0ได้0 5คูณ2ได้10ได้ 1,000 ไหม ได้ เพราะฉะนั้น200เราต้องคูณกับเลขอะไรคะ เลข5คูณข้างล่างเราต้องคูณข้างบนด้วยนะคะ คราวนี้คูณเลขค่ะ หนูไปทดในกระดาษทดนะ ด้านบนคูณกันค่ะ24คูณ5ลองทดค่ะได้เท่าไหร่5 4 20ใส่0ทด2 5คูณ2เป็น10บวกอีก2เป็น12ได้120ส่วนด้วยข้างล่างค่ะ200คูณ5เมื่อกี้เราคูณกันไปแล้วเนาะไม่จำเป็นต้องทดแล้วนะคะ ได้ 1,000 ส่วนของเราเป็น 1,000 แล้วค่ะ ส่วนเป็น 1,000 แล้วแสดงว่าเขียนเป็นทศนิยมได้แล้วถูกไหม เอา120ตัวบนมาเขียนก่อนเลย120ต่อมา 1,000 มี0กี่ตัว0 3ตัวนับ1 2 3แล้วใส่จุด หน้าจุดไม่มีเลขก็ให้เติม0นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบตอบ 0.120 ค่ะ เสร็จแล้ว1ข้อไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยาก ทำเหมือนเดิมเลย แค่วันนี้เลขมันอาจจะเยอะขึ้น เพราะเราจะทำเป็นจำนวนเต็มพันนะคะ ต่อมาดูข้อ2 18ส่วน250ทำส่วนของเราตรงนี้ค่ะ ส่วนของเราทำให้เป็นส่วน10ไม่ก็ส่วน100ไม่ก็ส่วนพัน เรามีตั้ง250แล้วตอนเนี้ย เราก็ต้องทำ250 เป็นอะไรคะ เป็นพัน เพราะ 10 มันน้อยกว่า 250 ถูกไหม 100 เขาก็น้อยกว่า 250 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้เป็นพันนะคะ โอเค ลอกโจทย์มาก่อน 18 ส่วน 250 ค่ะ เท่ากับ 18 ส่วนยาวๆด้วย 250 คูณกับ คราวนี้นักเรียนว่า 250 ของเราคูณอะไรดีจะได้ 1,000 หนูต้องลองทดดูค่ะ เอา 250 ตั้ง คูณกับอะไรดี ลองคูณ 2 2คูณ0ได้ 0 2คูณ5ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2คูณ2ได้ 4 บวกอีก 1 เป็น 5 ถ้าคูณ 2 เนี่ยได้แค่ 500 เอง ถ้าคูณ 3 ก็ไม่น่าถึง ครูลองคูณ 4 4คูณ0ได้ 0 4คูณ5ได้ 20 ค่ะ ใส่ 0 ทด 2 4คูณ2เป็น 8 บวกอีก 2 เป็น 10 คูณ 4 จะได้ 1,000 เพราะฉะนั้นเอา 4 คูณทั้งข้างล่างและข้างบนเนาะ คราวนี้คูณเลขค่ะ 18 คูณ 4 ได้เท่าไหร่เอ่ย ทดในกระดาษทดนะ 18 คูณ 4 4 8 32 ใส่ 2 ทด 3 4 คูณ 1 เป็น 4 บวกอีก 3 เป็น 7 ได้ 72 ค่ะ ส่วนข้างล่าง 250 คูณ 4 ได้ 1,000 โอเคเลย ส่วนเป็นพันแล้วนะคะ แสดงว่าหนูเขียนเป็นทศนิยมได้แล้วนะคะ เอา 72 ด้านบนมาใส่ก่อน ส่วนเป็นพันมี 0 3 ตัวค่ะ นับเลย 1 2 3 แล้วใส่จุด มีที่ว่าง 1 ที่ใส่ 0 ให้เขาค่ะ หน้าจุดไม่มีเลขก็ใส่เลข 0 ข้อนี้จะตอบ 0.072 นะคะ ข้อนี้ตอบ 0.072 ตอบตอบ 0.072 เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ